เออพูดไปลม ตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ลมพัดแรงมากนะครับ มาแล้วนะครับลมพัดแรงมากแล้วก็มืดฝนด้วยนะครับอันตรายน่ากลัวที่สุดนะครับ ตอนนี้ใครที่เก็บผ้ายังไม่ทันนะครับก็ให้รีบเก็บนะครับตอนนี้ฝนกำลังพัดนะครับ ไปฝั่งหาดใหญ่แล้วนะครับระวังด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่หาดใหญ่นะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังตั้งขาวมาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นยังแจ้งอยู่เลยนะครับ แต่ รู้สึกว่ากำลังจะพัดไปหาดใหญ่ด้วยนะครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ระวังให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ให้เก็บผ้าได้แล้วนะครับ อืมลมแรงมากนะครับขนาดต้นไม้ ก็ยังเคลื่อนที่เลยนะครับ นะครับ โอ้ยลมแรงมากนะครับ ต้นไม้จะหักแล้วนะครับโค่นแล้วโอ้โหไม่โดนเลย อุ้ยโอ้ประตูงั้นประตูลงหน้าบ้าน โอ้ โอ้เหมือนป่ายุเลยมาเลยอ่ะ โอ้โอ้นู่นมาเลยนี่นี่โอ้รัวมากอ่ะ โอ้ มาชาอัลลอฮ์ โอ้ โอ้เลยอือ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  อือ นู่นครับโอ้ลมแรงมากครับฝั่ง ไม่ใช่ดูลังที่ ได้เนาะ ตอนลำใจฮักเลยนี่ ลมแรงนู่นแหละต้นยางหักสิบแปดต้นเลย เออนู่น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย